โอเคครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รายการเกาะหมวกเที่ยวนะครับ ใน EP นี้นะครับผมจะมารีวิวน้องราเบลล่านะ ซึ่งก็เป็นน้องใหม่ในบ้านผมนะ ก็จริงๆซื้อต่อมาในแบบมือสองนะครับ แล้วก็เป็นรถสไตล์แบบ cruiser ด้วยแล้วเราก็รู้สึกว่า พอขี่ไปขี่มากลายเป็นว่าเริ่มชอบมันซะอย่างนั้นนะ ตอนแรกก็คือแบบว่าชอบสไตล์เราชอบแบบ Touring Adventure ใช่ไหมครับ แต่พอมาขับไปขับมาเจ้า Rebel นี่มันก็ให้ feeling แบบ เฮ้ยมันก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งนะ แบบว่าไม่ค่อยได้ขับแนวนี้มาก่อนด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารอบคันของเจ้า Rebel 500 ของผมเนี่ย มันมีอะไรที่ผมปรับเปลี่ยนไปบ้าง แล้วก็รีวิวสั้นๆ การใช้งานบางอย่างบนรถ ชอบไหม มาชมกันครับ โอเคครับ ก็มาถึงรีวิวแบบรวดเร็วนะครับ ในน้อง Rebel 500 เนี่ยก็เป็นเครื่องในบล็อกซีรีส์500 นะครับ ก็เป็นถือว่าเป็นซีรีส์ที่แบบยาวนานของทาง Honda เลยนะทำมานานมาก แล้วก็บล็อกตัวนี้มันมีอยู่ในหลายรุ่นของ Honda รวมถึงปัจจุบันก็ยังคงจะเป็นบล็อกนี้อยู่รูปทรงเครื่องยนต์ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็เครื่องยนต์บล็อกนี้เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องความประหยัดน้ำมันนะครับ ฉะนั้นเมื่อมันมาอยู่ในรถสไตล์ cruiser นี่ยิ่งโคตรประหยัดเลยนะครับมาดูนะครับ สิ่งแรกที่ผมพอตอนที่ได้น้องมาเนี่ยน้องจะมาพร้อมกับ ชุดแฮนด์ที่มันสูง 12 นิ้วนะ น่าจะสูง 12 นิ้วนะ สูงมาก แล้วก็เวลาขี่นี่คือเราจะได้ท่านั่งแบบสไตล์แบบจิโก้ นะครับ อันนี้ก็คือใส่มา 12 นิ้วนะครับเผื่อใครคนไหนอยากอัปเกรดของตัวเองนะ แต่ว่ามันจะต้องมามีการเปลี่ยนเป็นสายเบรก แล้วก็สายคันเร่ง แล้วก็ ฝั่งที่เป็นสายคลัตช์ฝั่งนี้ก็ต้องเปลี่ยนนะ เพราะว่า เมื่อแฮนด์มันสูงมากขึ้นเนี่ยมันก็ต้องปรับระยะความยาวของสายเคเบิลด้วยนะครับ แล้วผมก็ ซื้อเจ้า shield ตัวนี้จริงๆ shield ตัวนี้มันเป็น shield เก่าของผมนะ เนื่องจากจริงๆแล้วไม่อยากใส่หรอกเพราะว่าถ้าไม่ใส่เนี่ยมีภาพให้ดู มันหล่อมาก ตอนนี้มันไม่มี shield หน้าเนี่ยรถมันจะออกแนวแบบจิ๊กโก๋สุดๆเลย แต่พอไปขี่เที่ยวจริงๆเนี่ย เวลาเราไปเที่ยวทางไกลนะถ้าไม่ใส่ shield เลยเนี่ยเราก็ติด ทรง เขาเรียกว่าอะไรยังเป็นแบบ touring อยู่ มันก็เลยค่อนข้างที่จำเป็นจะต้องเอา shield มาใส่ไปก่อนนะครับ เพราะว่าพอใส่แล้วก็ขี่ทางไกลดีขึ้น สามารถดันยืนพื้นได้นานมากขึ้น อันนี้ก็คือโอเค แต่ถ้าเกิดว่าวันไหนแบบ ไม่ได้อยากจะไปไกลนะครับ ก็ถอดออกก็ได้ลมก็ปะทะตัว อีกนิดนึงข้อเสียก็คือพอเราติดไปแล้วนะครับ ข้อ ข้อที่ผมสังเกตก็คือว่าเวลาขับไปช่วงลมร้อนๆเครื่องยนต์มันร้อนๆเนี่ย ลมปกติถ้าไม่ติดมันก็จะร้อนบริเวณช่วงหน้าขาเล็กน้อย แต่พอเราติดชิลเนี่ยมันเหมือนลมมันหวนใต้ตัวเรา <laughs> มันพัดความเป็นไอร้อนอะเข้าไปที่ตัวของเราด้วยนะ ฉะนั้นก็ลอง ตัดสินใจกันดูวิธีการติดตั้งรุ่นนี้ไม่ได้ยากนะครับ ก็เป็น มันเป็นแกนล็อกแค่2จุดเองก็คือจุดนี้กับจุดนี้ล็อกจับกับ ตัว handlebar ซึ่งมันก็สามารถโค้งตรงนี้ปรับได้อีก ฉะนั้นมันน่าจะใส่ได้ universal อยู่ นะครับ แล้วก็ล็อกเป็นหกเหลี่ยมแบบนี้กับแบบนี้ นะ ก็โยกไปโยกมาปรับขยับอะไรก็ลองดูนะครับ เพราะว่า มันก็ออกแบบมาน่าจะเอาไว้ใช้กับเป็นแบบ custom นะ งานแบบใส่ได้หลาย ๆ รุ่นนะครับสำหรับชิลบังลมตัวนี้นะครับ ก็น่าจะ ถูกใจนะนี่ผมก็ได้ซื้อมานานแล้วแหละ แล้วก็มีสนิมขึ้นตรงนี้ผมก็มาทำสีอะไรเล็กน้อยนะมันก็ยังดูเก่าๆหน่อย แต่ก็ดูเข้ารถก็ไม่ค่อยเป็นอะไรนะครับ แฮนด์สูงแล้ว ชิลหน้าแล้วนี่ ด้านหน้าที่อยากได้ก็คือ เป็นซีลยาง นะครับก็เป็นซีล สำหรับบังพวกฝุ่นอะไรเนี่ยเข้ามาที่โช้คหน้า แล้วก็เพิ่มความดำๆให้กับรถมันก็ดูสวยดี อันนี้ก็สั่งใน Shopee เหมือนเดิมนะครับ ราคา ไม่กี่ร้อยนะ แล้วก็ต้องไปแต่ว่าข้อเสียคือต้องไปจ้างร้านเขาถอดนะครับ เพราะมันต้องถอดหมดเลย แล้วใส่จากด้านบน ลงมานะก็เป็นหุ้มโช้คหน้านะ อันนี้ก็สั่งซื้อกันได้นะครับ ส่วนไฟหน้าตัวนี้ไม่เดิมนะครับ ไฟหน้าตัวนี้มันจะเป็นไฟหน้า 7 นิ้ว ไซส์ 7 นิ้วนะครับ ก็คือเจ้าของเก่าใส่มาให้สว่างดีมาก แล้วก็เดี๋ยวจะหาเวลาลื้อมาเช็ด แยแมงมุมข้างในมีสไปเดอร์แมนเข้าไปอยู่แล้ว นะครับ ค่อนข้างที่จะเป็นจำเป็นจะต้องแบบทำความสะอาดอะไรเล็กน้อยนะครับ อันนี้เป็น gen 2017 นะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นไฟเลี้ยว ธรรมดา รุ่นใหม่ๆก็จะเป็น LED แล้วก็จริงๆมันก็ต่างแค่ไฟเลี้ยวแล้วก็ตัวเรือนไมล์เนาะ ก็สามารถเปลี่ยนได้ นะครับ แล้วก็ไฟท้ายที่เป็น อันนี้ยังเป็นไฟท้ายธรรมดาอยู่ แต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่เนี่ยเขาก็จะเป็น LED หมดแล้ว แต่ก็สามารถเปลี่ยนได้ในภายหลังนะครับ อันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ซื้อ ตัวติด ตัวจับโทรศัพท์นะครับ ก็เป็นของ Motowolf ตัวนี้จะเป็น Motowolf ที่ มีป้องกันการสั่นสะเทือนด้วย เพราะว่าบางทีเราเอาโทรศัพท์ของเราไปใส่เนี่ย บรรลัยนะครับ เลนส์ติด ผมเลนส์ติดมาแล้วนะ เจ้าตัว โน้ต20 พังไปเลย อันนี้ผมก็เลยไปซื้อโทรศัพท์มือ 2 เป็น LG มาใส่เพื่อเป็น GPS ในการเดินทางนะครับ ติดตั้งง่ายนะครับ ก็มีเป็นบอลตรงนี้ นะครับ แล้วก็ ยางกันสั่นตรงนี้นะครับ แล้วก็ ล็อกกลับไปเห็นเพราะว่า ถ้าใครสั่งแฮนด์ไลน์แบบนี้ของผมมาเนี่ย มันจะมีจุดจับอยู่แค่นี้เอง ฉะนั้นเวลาเรามาติดตั้งนะผมก็ต้องใช้ cable tie ล็อก safety ring อีกอันหนึ่งกันถ้ามันไหนเกิดมันหลุดก็ยังพอมีเจ้าตัวนี้มันกั้นอยู่นะครับ ก็ลองดูตัวนี้กันการสะเทือนดีมากนะครับ ใช้งานดีล็อกแน่น แล้วก็เป็นปลดมือเดียวได้ด้วยนะครับ ก็คือเตะตรงนี้ออก หยิบขึ้นได้เลย นะครับ แล้วก็สไลด์ลงมา ล็อกมาทำได้ด้วยมือเดียวนะ มือขวาผมยังถือกล้องถ่ายคลิปอยู่เลย นะครับ แล้วก็ไปซื้อ แฮนด์ต่อ เพราะว่าตัวนี้ผมใช้เป็นกระจก เจ้าของเก่านะครับ ไม่ใช่ผม เจ้าของเก่าเขาติดเป็นกระจก เขาเรียกว่าอะไรใต้แฮนด์ นะเป็นกระจกใต้แฮนด์มาสองข้างเลยสวยอยู่นะครับ เป็นแบบสไตล์ Sportster นะเป็นแบบ Harley Sportster ก็รู้สึกว่าเอ้ยโอเค สวยอยู่แล้วก็เลยไม่จำเป็นจะต้อง ไปติดตั้งอะไร ฉะนั้นรูมันก็เลยเหลือ รูด้านบนตรงนี้มันก็เหลือนะครับ ผมก็เลยไปซื้อตัวจับเพื่อติดกล้อง หรือว่า เราจะติดอุปกรณ์เสริมอะไรเป็นบาร์เล็กๆ ของ Motowolf เหมือนกันนะครับ ก็มาติดเป็นกล้อง 360 อันนี้ผมว่าเราทำ YouTube เนาะก็ต้องมีการติดอุปกรณ์กล้อง ก็ประมาณนี้นะครับ รวมถึงฝั่งนี้ด้วย ติดมันสองข้างไปเลย เพราะว่ารูมันว่างสองข้าง นะครับ มาดูมุมกว้างของกระจกข้างที่แบบแนว upside down แบบนี้นะ ผมว่าเท่ดีนะ มันก็ดูจริงๆ ถ้าเดี๋ยวถ้ามีตังค์อีกนิดนึงนะ ก็จะให้มันสั้นขึ้นนิดนึงรู้สึกว่าเวลาเลี้ยว มันจะใกล้ถังน้ำมันเยอะ แล้วก็ผมมาติดกระเป๋าตัวนี้เนี่ยมันก็ โดนกระเป๋านะทำให้เวลาบางจังหวะเราหมุนเลี้ยวอะไรไม่ค่อยสะดวกนะครับอ่ะปรับแผ่นตกแป๊บหนึ่งอ่ะทีนี้มาดูชิ้นต่อมาสาย touring อย่างเรานะครับ ก็ต้องมาพบกับกระเป๋าติดถังนะครับ อันนี้เป็น ของไซส์ 500 cc จะใช้กันได้เกือบหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น 500x CBR อะไรเงี้ย ก็ตัวนี้มันก็จะยึดติดกับถังน้ำมัน เวลาใส่ของ ค่อนข้างที่จะต้องระวังตกนิดนึงนะ มันจะเฉียงนะครับ ใช้กับ Africa Twin ได้ด้วยนะ ก็ในนี้นะครับก็จะเปิดขึ้นมาก็จะมี ที่เก็บน่าจะเป็นเหมือนแว่นตา ถุงมือไว้ใส่ด้านบน ตรงนี้เขาจะทำเป็นเหมือนจุดที่ กันของตกให้หน่อยหนึ่ง นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนพวกใส่เอกสาร แล้วก็มี ถุงกันน้ำฝนอยู่ข้างในซึ่งเอามาครอบอีกทีเวลาที่เรา เดินทาง แล้วมันก็เสี่ยวที่จะฝนตกอะไรก็ประมาณแต่เวลาวางเก็บของก็ ระวังนิดนึงนะ เพราะว่าเวลาเปิดเนี่ยดูระนาบมันดิ เห็นปะมันมีโอกาสที่จะตก <laughs> ก็ดีไซน์เขาเป็นแบบนี้นะครับ แต่ก็ความเก๋ไก๋ของมันก็คือว่าผมก็เอาไปเก็บพวกกล้อง GoPro พวกถุงมืออะไรที่แบบเก็บด่วนๆนะ แล้วก็ปิดตรงนี้ รูดซิปปึ๊บ ซิปลื่นดีครับ ราคาก็แพงอยู่เหมือนกันนะ เป็นพันเหมือนกันนะครับ แล้วก็เวลาถอดออกมันจะมีสลักสีแดงตรงนี้ นะผมเคยทำรีวิวไปแล้วนะ ใช้มือเดียวถอดได้เลย บิดผมกลัวตกครับแบบนี้นะ พอใช้มือเดียวบิดปุ๊บหลุดออกมาแบบนี้เลย ข้างล่างเป็นแบบนี้แล้วก็ ข้างล่างมียึดกับฝาถังเป็นน็อต3ตัว แล้วข้างล่างเป็นเหล็กแล้วก็มียางรองนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะทำให้ ถังของ Rebel เป็นรอยนะครับ แล้วก็ติดก็ติดมือเดียวเลย นะวะ เรียบร้อยอยู่ครับเห็นไหม นี่คือสิ่งที่ซื้อมาใส่นะครับ จริงๆใช้ได้ทาง Africa Twin ด้วยแล้วก็ Rebel ด้วยนะครับ ทีนี้ถัดลงมาสิ่งที่อยากให้มันดูเท่ขึ้นนิดนึงก็คือเจ้าเบาะ เพราะเบาะเดิมของเจ้า Rebel เนี่ยมันเป็นเบาะ2ตอนนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเล็กมาก ผมก็เลยชอบทรงสไตล์ความเป็น club style นะ ผมก็เลยไปหาซื้อเบาะทรง club style แบบนี้มา มันก็จะค่อนข้างที่จะเป็นเหลี่ยมเป็นทรงเป็นแบบสไตล์แบบข้าวหลามตัด นะครับ ก็สวยดีนะครับ แต่ว่าพอใช้งานจริงๆ เอาเข้าจริงก็เจ็บตูด <laughs> เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ระยะช่วงมันสั้นนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยจากตรงเนี้ยไปถึงตรงเนี้ยค่อนข้างสั้น เพราะว่ารถถ้าเราดูจากทรงแฮนด์เนี่ยแฮนด์มันค่อนข้างที่จะ ใกล้นะครับระยะช่วงเนี้ย ของ Honda เนี่ยมันจะไม่ได้กว้างยาวเหมือนพวกทรงแบบ Harley Sportster มันจะยาวไปอีกนะครับทำให้เวลาขี่เนี่ยถ้าคนตัวขายาวอย่างผมเนี่ยหรือว่าความสูงสัก175ขึ้นเนี่ยมันจะติดตรงนี้ นะครับพื้นที่ตรงนี้มันน้อยฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ดูนะ เนี่ยเดิมๆก็จะเป็นลายข้าวหลามตัดแบบนี้สวยนะครับสวยแต่นี่คือเจ็บนะครับก็ต้องไปซื้อแผ่น รองนั่งที่เป็นแบบยางรังผึ้งมาอีกอันนี้ช่วยได้ใครที่อ้วนๆแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย เจ็บก้นขับไปอันนี้คือขับรถอะไรอยู่เนี่ยก็คือใช้เจ้าตัวเนี้ย ใส่ได้เลยนะโอ้ยอันนี้ให้เห็นมุมด้านข้างนะว่ามิติรถมันประมาณแบบไหนนะครับก็จะได้เผื่อตัดสินใจนะครับ นะก็ซื้อมาอีกประมาณสัก200-300อ่ะเนี่ย แล้วก็มารัดกับด้านล่าง แบบนี้นะครับก็อันนี้ขี่ยาวๆ100 โล ได้อยู่นะไม่ทรมานจนเกินไปนะครับ อันนี้ก็เจ้าของเดิมให้ดูด้านล่างครับอันนี้ ฟุตนะครับตรงฟุตวางเท้านะครับเขาเปลี่ยนเป็นแบบ forward ของเดิมมันจะอยู่ประมาณจุดนี้ ประมาณบริเวณตรงนี้ตรงหน้า ฝาเครื่องพอดีแล้วมันจะเลื่อนออกไปด้านหน้าตรงนี้อันนี้เจ้าของเดิมทำมาให้ซึ่ง ชอบครับเพราะว่าเราอยากได้ฟุต forward แบบนี้อยู่แล้วนะ สวยอยู่นะก็เวลาวางไปแล้วเวลาท่านั่งมันก็จะดูจิกโกจิกโก นะเท่ดีนะครับแล้วก็มาดูด้านท่อด้านล่างนะครับท่อนี้ก็เจ้าของเดิมติดมาให้เป็นท่อ Akrapovic ก็น่าจะไม่ใช่ของแท้หรอกน่าจะเป็นของแบบ Shopee Lazada เนี่ยครับตัวนี้ ก็เสียงตอนแรกมาดังลั่นเลย <laughs> คือเจ้าของเดิมไม่ได้ใส่อะไรเก็บเสียงมาเลยนะน่าจะหลุดหายไปแล้วตัวเก็บเสียงผมก็ได้ไปสั่ง cat ใส่เข้าไปในบริเวณ คอท่อตรงนี้ระหว่างตรงนี้ใส่ cat ก็จะนุ่มขึ้น แต่ว่าก็ถามว่าดังไหมก็ดังนะครับ แต่ก็ยังไม่ดังมากเท่ากับตอนที่มันมาใหม่ๆโอ้โหมันบุ้มบัมบุ้มบัมบุ้มบัมก็ ค่อนข้างที่จะดังแล้วก็กำลังต้นมันเหมือนสูญเสียไปรู้สึกได้เลยว่ามันหายไปนิดนึงแต่พอใส่ cat มันก็ ดีขึ้นมาหน่อยหนึ่งก็ถือว่าเอาแบบนี้ดีกว่า แล้วก็ไม่ดังมากด้วยเวลา ขับไปในพื้นที่ท่องเที่ยวบางทีมันดังมาก มันก็จะน่ารำคาญนะครับ แล้วก็มาอีกจุดหนึ่งที่อัปเกรดนะครับ หลังจากเบาะแล้วผมก็สั่งเป็นชุด rack ข้างตัวนี้ ชุด rack ข้างตัวนี้จะมาพร้อมกับกระเป๋าอันนี้ กระเป๋าแบบเป๋ๆนะ เป็นกระเป๋าแบบ ข้างเดียวนะฮะตามสไตล์แบบพวกรถ คลาสสิกเขาชอบกันนะ ก็เป็นกระเป๋าผ้า canvas ให้เอาเสียว่า canvas ไหม canvas เป็นเหมือนแบบผ้าแบบเป็นผ้านะครับ แล้วก็มีตัวล็อกแบบปลดเร็ว ก็ปลดเร็วอยู่นะทั้งตรงนี่1 2แล้วมีฝั่งด้านใน ตัวนี้ก็ผ้าเนื้อดีนะครับ ก็น่าจะของจีนแหละ แล้วก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับ ค่อนข้างที่จะดี แล้วก็สามารถติดได้สองข้างนะ แต่ในหนึ่งชุดเนี่ยจะมีตัวจับให้สองข้าง แต่มีกระเป๋ามาข้างเดียว ถ้าอยากจะซื้อกระเป๋าเพิ่มก็ต้องไปซื้อกระเป๋าแยก มันมีกระเป๋าขายกระเป๋าแยกนะ แต่เนื่องจากพอมาใส่ข้างนี้แล้วท่อไอเสียที่เปลี่ยนมาลมร้อน มันขึ้นมาจนถึงกระเป๋านะ ซึ่งถ้าคิดว่าออกทริปไกลๆกระเป๋าอาจจะตูดขาดได้ไม่ได้ นะ เพราะว่าท่อลมตรงนี้ มันชี้ขึ้นมากระเป๋ามันลงมาถึงตรงนี้พอดีนะครับ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายที่ผมอัปเดต ไปกับเจ้า Rebel ก็คือ chassis bar chassis bar ตัวนี้ก็ติดตั้งเพื่อสำหรับ1แบบมีผู้โดยสาร นะครับ ก็จะนั่งสบายขึ้นนะครับ แล้วก็ สำหรับเรามัดกระเป๋าเวลาเราเดินทางด้วย เพราะว่าเนี่ยมองด้านข้าง ถ้าเราวางกระเป๋าโดยตรงเนี่ยมีโอกาสที่กระเป๋าจะถลายลงเนาะถ้ามันมี chassis bar มาช่วยเนี่ย มันก็จะค่อนข้างที่จะ ช่วยล็อกได้ดี มาตัดหญ้าอะไรกันตอนนี้วะ โอเคไปต่อ แล้วก็ตัวนี้มากับชุดตัวล็อกตรงนี้เนี่ยมันจะมีในหนึ่งรุ่นก็คือมีถาดเป็น สามารถเอามาใส่เป็นพวกกล่องท้ายหรือว่ามัดกระเป๋าด้านหลังได้อีกอันแต่นี้ผมไม่ได้ติดตั้งมานะ เอาแค่นี้ไปก่อนน่าจะชอบคือเราชอบแบบ ไม่อยากให้มันเยอะเกินอ่ะนี่ก็เยอะแล้วนะรถก็พลุงพลังพอสมควรนะครับนะแล้วก็เวลาขับขี่ก็ค่อนข้างขับขี่สบายประหยัดน้ำมัน เดินทางไกลก็โอเคก็เหลือแค่เรื่องเบาะที่อาจจะต้องปรับอีกนิดนึงนะให้มันดูหายเจ็บตูดนิดนึง <laughs> โอเคสำหรับใครที่ชื่นชอบ Rebel 500 นะครับ ก็มี ข้อสงสัยคำถามอะไรก็ลองสอบถามมาได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวผมคงต้องไปแล้ว เพราะลุงแกตัดเสียงดังแล้ว ก็ประมาณนี้สำหรับรีวิวรอบคันนะเดี๋ยวเดินดูให้ดูรอบคันอีกสักรอบหนึ่งนะ ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ลืมอะไรนะ ก็น่าจะครบทุกชิ้นที่เพิ่งไปซื้อเพิ่มมา แล้วก็ บอกว่าเจ้าของเก่าเขาใส่อะไรไปนะครับ นะสวยอยู่นะ Rebel ว่า แล้วใครที่ชอบรถสไตล์นี้ก็คือ ถ้างบไม่เยอะแบบไปฮาร์เลย์ไม่ไหวก็มาเล่นพวก Honda ก็เรื่องซ่อมบำรุงมันก็จะค่อนข้าง ง่ายนะครับ เดี๋ยวเรื่องใช้งาน ทั่วไปอะไรเนี่ยค่อยมาว่ากันอีกที ก็ยังมีรู้สึกว่าโช้คหลังเหมือนค่อนข้างที่จะล้าแล้ว ผมรู้สึกว่ามันนิ่มไปหน่อยนะครับ แต่ว่าหมายถึงว่าไงพอนั่งแล้วเหมือนช่วงยุบมันน้อยนะครับ แล้วก็ตัวสปริงค่อนข้างที่จะปุ้งปั้งพอสมควรนะ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องการอัปเกรดนะครับป่ะอ่ะโอเคสำหรับ EP นี้ ล่ำลาไปกับเจ้า Rebel 500 น้องลาเบลล่าของผม ก็ใครอยากให้รีวิวที่ไหน หรือว่าไปเที่ยวที่ไหนรีวิวอะไร หรือว่าสอบถามเรื่องอะไรก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วเจอกันใน EP ต่อไปนะจ๊ะ คลิปนี้เอาเร็วๆนิดนึง แดดมาแล้วลุงตัดหญ้าแล้ว ไปดีกว่าครับผมไปเดี๋ยวก่อนปิดคลิปนะครับ ลืมไปนะฮะเดี๋ยวให้ฟังเสียงท่อตัวที่ใส่ cat แล้วนะครับ นะครับ นี่ก็เป็นเสียงตอนติดตั้ง cat ไปแล้วนะ มันก็จะนุ่มนะครับ